สวัสดีค่ะ น้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tingly English นะคะ และนี่ก็คือ IELTS Series นะคะ พี่ Tingly จะมาสอนทิปเล็กๆ น้อยๆ เวลาไปทำข้อสอบ IELTS ให้กับน้องๆ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเข้าสู่ในเรื่องของ จะเรียกว่าเป็นเกี่ยวกับคำศัพท์ก็ได้นะ vocabulary ก็ได้นะ แต่ว่าวันนี้หัวข้อจริงๆ ของเราก็คือเรื่องของ paraphrasing ค่ะอ่า paraphrasing tips เนี่ยนะวันนี้พี่ติงลี่จะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องของเคล็ดลับนะคะเวลาถ้าเราไปสอบแล้วเนี่ยเราจำเป็นมากๆเลยจะต้องใช้การ paraphrase นะคะนะในการเขาเรียกว่าเขียนหรืออะไรทำนองนี้นะคะใน writing task เพราะฉะนั้นเราจะมี tips ยังไงในการทำ paraphrase เราไปดูพร้อมกันเลยนะคะอ่า เขาบอกว่าเวลาเรา paraphrase เนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่ประมาณ สอง อย่างนะคะนั่นก็คือเราสามารถเปลี่ยนนะฮะนะคำศัพท์นะฮะโดยใช้ลักษณะของ synonyms เข้ามาช่วยก็ได้นะคะกับอีกอันนึงถ้าสมมุติเราเนี่ยนะฮะนะไม่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนคำศัพท์ตรงนั้นยังไง หรือไม่แน่ใจไม่ชัวร์เราอาจจะเปลี่ยนแค่เฉพาะโครงสร้าง เพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นที่มาของการทำ paraphrase แบบที่ หนึ่ง ใช้ synonym กับแบบที่ สอง คือไม่ใช้ synonym เรามาดูแบบที่ใช้ synonym กันก่อนเลยนะคะ อย่างเช่นโจทย์ของเราเนี่ยนะฮะสมมุติว่ามันอยู่ในเอ่อมันอยู่ในโจทย์เนาะมันอยู่ในส่วนของ intro ใช่ไหมแล้วเราจะต้อง paraphrase ตรงนี้นะฮะนะออกมานะคะเป็นประโยคที่ว่า an increasing number of people are buying what they need online นะฮะนะประโยคนี้นะฮะนะความหมายก็คือจำนวนนะคะของผู้คนเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นนะฮะนะตอนนี้คือได้มีการซื้อนะคะสิ่งที่พวกเขาจำเป็นหรือต้องการในทางออนไลน์มากขึ้นอ่านะฮะนะก็คือซื้อของบนอินเทอร์เน็ตนะนะฮะนะจำนวนคนที่ซื้อของบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะฮะนะเรื่อยๆนะคะ paraphrase ค่ะโดยการใช้ synonym นะฮะน้องๆคงจะเห็นนะฮะว่า increasing นะฮะพี่เปลี่ยนเป็นคำว่า growing ซึ่งตรงนี้แน่นอน increasing กับ growing มันคือ synonym กันนึกออกใช่ไหมอ่านะฮะนะแล้วก็พี่ยังคงคำว่า number เหมือนเดิม การ paraphrase ไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนทุกคำนะลูกนะ เราเปลี่ยนแค่เฉพาะบางคำก็ได้ เราไม่ต้องแบบถึงขั้นแบบเปลี่ยนหมดทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องนะฮะนะ เพราะนั้นจึงใช้ number of people เหมือนเดิมนะฮะนะเหมือนตรงนี้นะฮะแล้วก็มาเปลี่ยนคำว่า buying นะฮะนะเป็นคำว่า purchasing นะฮะนะถามว่า buying กับ purchasing ต่างกันหรือเปล่าจริงๆมันก็ต่างกันนั่นแหละนะฮะ buying ก็แปลว่าซื้อ purchasing ก็อาจจะถ้าสมมุติในในแผนก purchase เนี่ยนะในพวกบริษัทห้างร้านก็จะแบบแผนกจัดซื้ออะไรเงี้ยคือพวกนี้มันเป็นคำที่ค่อนข้างเป็นทางการมากขึ้น แต่ถามว่าคล้ายๆกันไหมคล้ายๆกัน เพราะนั้นพี่เปลี่ยนจาก buying เป็น purchasing นะฮะ people are buying เป็น people are purchasing นะฮะนะ what they require จาก need นะเปลี่ยนเป็น require นะฮะนะจาก need เปลี่ยนเป็น require นะ require ก็แปลว่าจำเป็นต้องใช้ need ก็แปลว่าจำเป็นเหมือนกันนะฮะส่วน online พี่ก็เปลี่ยนเป็น on the internet นะฮะ on the internet คำว่า internet เนี่ยจริงๆแล้ว สำคัญมาก ๆ เลยต้องมีคำว่า the อยู่ด้วยนะเออเวลาใช้คำนี้ต้อง on the internet นะฮะนะเมื่อก่อนเนี่ยจะมีคนซีเรียสมาก ๆ ว่าคำว่า internet จะต้องขึ้นต้นด้วย i ตัวใหญ่ แต่จริงๆในปัจจุบันจะ i ตัวใหญ่หรือ i ตัวเล็กก็ได้เนี่ยนะแต่ถ้าอยากให้ถูกจริง ๆ ก็เป็น i ตัวใหญ่ก็ได้เป็น on the internet i ตัวใหญ่ก็ได้นะฮะนะแล้วก็จุด full stop ไปซะให้เรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็จะได้เป็นการ paraphrase ที่ถ้าเทียบเราก็น่าจะได้สัก band เจ็ดเลยทีเดียว เพราะว่าก็ใช้คำศัพท์ที่อะไรฮะเออที่แตกต่างออกไปและเป็นคำศัพท์ที่ถือว่าเป็นคำศัพท์ที่ยากนะฮะนะส่วนอันต่อมาอย่างที่บอก ถ้าสมมุติมันไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นคำศัพท์อย่างอื่นแล้วยังไง เพราะว่าแบบศัพท์ในหัวเราแบบไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะฮะนะอาจจะเปลี่ยนในลักษณะที่เรียกว่าไม่ต้องใช้คำศัพท์ หรือไม่ต้องใช้ synonym ก็ได้นะฮะนะเช่น ประโยคเดิมค่ะ an increasing number of people are buying what they need online นะฮะนะ are buying what they need online จริงๆ แล้ววิธีการเปลี่ยนเนี่ยมันมีวิธีเยอะมากเลยนะฮะนะมันมีวิธีเยอะมาก จากเอาสิ่งที่สมมุติโครงสร้างประโยคนี้เป็นประธานเป็นกริยาใช่ไหมเออแล้วก็เป็นกรรม อาจจะสลับเอากรรมขึ้นมานะฮะนะเราก็ทำเป็นอะไรฮะเออทำเป็น passive voice ก็ได้นะฮะนะหรือจะเลือกจะเขาเรียกว่าเลือกเอาเอ่อ element อะไรต่างๆนานาที่อยู่ในประโยคนี้มาทำก็ได้ ลองดูตัวอย่างนี่ฮะที่พี่ทำตรงนี้นะฮะนะพี่เอา the number of people นี่ the number of people เนี่ยนะอืม who buy what they need online เนี่ยนะจำนวนของคนที่ซื้อของออนไลน์นั้น is on the increase เนี่ยนะมันมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายของประโยคข้างล่างกับประโยคข้างบน an increasing number of people คนที่จำนวนมากขึ้นเนี่ยนะกำลังซื้อของออนไลน์ในสิ่งที่เขาต้องการกำลังซื้อสิ่งที่เขาต้องการออนไลน์ ความหมายมันคล้ายๆกันอืมความหมายของประโยคนี้มันคล้ายๆกัน มันมีลักษณะการใช้คำที่จะเรียกได้ว่าเป็นคำเดียวกันเลยก็ได้แต่คนละโครงสร้างนะฮะนะเช่นตรงเนี้ย an increasing number of people ไอ้ increasing ตัวเนี้ยพี่เอาออกมานะนะให้มาอยู่ในเขาเรียกว่าลักษณะของสำนวนว่า on the increase นะฮะนะส่วน a number of people นะฮะนะตรงเนี้ยพี่ใช้ไอ้ are buying what they need online เนี่ยนะฮะนะให้เป็นส่วนขยายของ people ไป ก็เลยใช้คำว่า who เข้ามาแทนนะฮะนะเป็น the number of people who buy นะฮะแล้วก็เปลี่ยนจาก are buying เป็น buy เนี่ยนะเพราะว่าเราเปลี่ยนแล้วนะฮะหรือตรงนี้เนี่ยน้องจะใช้เป็น the number of people who are buying ก็ได้จริงๆแล้วได้หมดนะฮะนะจริงๆแล้วได้หมด คือยังคงเป็น present เหมือนเดิมนะฮะคล้ายๆเดิมไม่มีปัญหานะฮะนะตรงนี้ก็เป็น who buy what they need online ก็เป็น what they need online ตรงนี้ก็เอามาทั้งหมดนะฮะแล้วก็คือใช้เป็นสำนวนว่า is on the increase นะฮะนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ paraphrase อีกอย่างหนึ่ง การทำ paraphrase แบบนี้ถามว่า จะได้ถึงสัก band เจ็ดไหมอาจจะไม่ได้นะฮะอาจจะได้สักหกหรือ หกจุดห้านะฮะอาจจะได้สักหกหรือ หกจุดห้านะฮะแต่ก็ถือว่าพอให้เราเอาตัวรอดได้ถูกไหมเออเพราะว่าเวลาเราไปทำจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะเขาเรียกนึกออกมาเออนึกไม่ออกจริงๆแล้วเวลาก็กระชั้นชิดมากด้วยเพราะนั้นเอาตัวรอดด้วยวิธีนี้ก็ได้นะคะนะด้วยวิธีนี้ก็ได้นะคะอ่ะเพราะนั้นสามประโยคนี้เหมือนกันเนาะ An increasing number of people are buying what they need online นะฮะนะก็แปลว่าจำนวนคนที่มากขึ้นนะฮะกำลังซื้อของในในสิ่งที่เขาต้องการทางออนไลน์อยู่นะครับมีจำนวนที่มากขึ้น หรือ a growing number of people who are purchasing what they require on the internet นะฮะนะมีจำนวนผู้คนที่เพิ่มมากขึ้นนะฮะได้สั่งซื้อของใช้จำเป็นนะฮะนะทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกันค่ะกับ the number of people who buy what they need online is on the increase เนี่ยนะนะก็มีจำนวนคนนะฮะผู้ซึ่งซื้อของทางจำเป็นทางออนไลน์เนี่ยนะฮะนะมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น is on the increase ก็เป็นสำนวนแปลว่าเพิ่มมากขึ้น แต่ข้อที่ควรระวังเวลาเรา paraphrase เนี่ยอย่างที่พี่บอกเนี่ยนะถ้าจะสมมุติว่าเราจะใช้ synonym เนี่ยต้องบอกตัวเองให้ดีหรือต้องแม่นพอสมควรนะว่า synonym ที่เราใช้เนี่ยมันคือ synonym จริงๆอืมหมายความว่าไงหมายความว่าอย่างเช่นคำว่า consume กับ use เนี่ยซึ่งแปลว่าใช้นะฮะ use เนี่ยแปลว่าใช้ consume เนี่ยก็แปลว่าใช้เหมือนกันนะฮะในลักษณะของการอุปโภคนะฮะนะอุปโภคบริโภคอะไรเงี้ยนะฮะนะเอ่อใช้ใช้แบบใช้สอยอะเออนะฮะนะคือถ้าสมมุติพี่ใช้คำว่าเอ่อ fuel fuel ซึ่งแปลว่าพลังเอ่อเชื้อเพลิงใช่ไหมน้ำมันอะไรพวกเนี้ยนะฮะนะ consumed เนี่ยนะถูกใช้โดยใครอะไรอย่างเงี้ยเออหรือ used โดยใครอะไรเงี้ยโอเคถ้าเป็น fuel consumed by people อะไรเงี้ยนะฮะนะแหล่งเชื้อเพลิงถูกใช้โดยจำนวนโดยคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยหรือ fuel used by people เนี่ยนะอันนี้ก็ใช้ได้ทั้งคู่แต่ถ้าเราเปลี่ยนคำว่า fuel เป็น meat ล่ะอืม meat เนี่ยสามารถ consume ก็คือสามารถเอามาใช้อุปโภคบริโภคได้นึกออกใช่ไหมเอามาใช้กินได้นะฮะแต่ meat used เนื้อเนื้อสัตว์ไม่สามารถเอามาถูกใช้ในลักษณะของคำว่า use ได้นะเออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางกรณีคำว่า consume กับ use อาจจะเป็น synonym กันและใช้แทนกันได้ แต่ว่าในบางกรณีก็ไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องระวังนะคะนะส่วนคำว่า people กับ human อันนี้ก็แปลว่าคนจำนวนมากเหมือนกัน แต่ว่า people จะเป็นลักษณะของคนที่อยู่ในเออนะนะนะทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะผู้คนอะไรเงี้ยแต่ human มันจะคือแบบมนุษย์อะนึกออกใช่ไหมเอออย่างเช่นเราต้องการแบบเขียนประโยคที่บอกว่าเออป่าไม้ถูกทำลายโดยมนุษย์อย่างเงี้ยเออเราใช้คำว่า people กับ human ได้ แต่ถ้าบอกว่าเอ่ออะไรเงี้ยเอ่ออะไรดีอ่ะอื แคมเปญโฆษณานี้เราเเจาะจงไปที่ผู้คนทั่ว ๆ ไปอะไรเงี้ย เราใช้คำว่า human มันก็ไม่เชิงเนาะ เออ มันก็ไม่ได้นะฮะ หรือคำว่า road กับ street เนี่ย หลาย ๆ คนจะเข้าใจว่ามันคล้าย ๆ กัน แต่ในความหมายของฝรั่งจริง ๆ เนี่ยเขาจะบอกว่า road เนี่ยมันจะ connect ระหว่างจังหวัดกับจังหวัด city กับ city นึกออกใช่ไหมเออ เมืองกับเมืองอะไรเงี้ย คือพูดง่ายๆว่าเป็นถนนที่ค่อนข้างใหญ่และข้ามจังหวัดอะไรเงี้ย ในขณะที่ street เนี่ยจะดูเป็นถนนที่อยู่ภายใน city หรืออยู่ภายในเมืองมากกว่า คือเป็นถนนแบบเส้นเล็กกว่าเอาง่ายๆเนี่ยนะ แต่คนไทยเราจะมองว่า road กับ street ก็คล้ายๆกัน ถนนในกรุงเทพเราก็ใช้ road เยอะแยะนะฮะนะ แต่ว่าใน sense ของฝรั่งอาจจะมีความแตกต่าง อันนี้ก็ต้องแอบระวังให้ดีๆเหมือนกันนะคะ เอาล่ะ อันนี้จบไปนะฮะสั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องของ paraphrasing ลองเอาไปปรับใช้ดูนะฮะใครที่กำลังจะสอบ IELTS และถ้าใครอยากจะเรียนกับพี่ติงลี่ inbox เข้ามาเลยค่ะ มีทั้งเรียนออนไลน์และเรียนตัวต่อตัว วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย